สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะผ้าถุงนะคะผ้าถุงนะคะแบบ ผ้าถุงนะคะ ตามรอยคุณลิซ่านะคะ คุณลูกค้าคะสั่งส่งตรงเนาะส่งตรงส่งมอบนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะนี่ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อนะผืนละ690 บาท690 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะนี่ค่ะจะส่งให้คุณพี่ลำพึงก่อนแล้ว <laughs> คุณพี่ลำพึงนะคะ อยู่อำเภอโชคชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สั่งซื้อนะคะ บอกว่าเอาสีกรมเนาะสีกรมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ690 บาท690 บาทค่ะ ผ้าสวยผ้านิ่มมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะอบแล้วนะ อบนิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนุ่มๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ คุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้าค่ะ โทรมานะ 0890416008 0890416008 ได้เลยค่ะ690 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ หรือว่าจะซื้อเป็นผ้าตัดชุดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีผ้าใหม่ด้วยนะ มีผ้าตัดเสื้อนะคะ แล้วก็มีเป็นผ้านี้เนาะ ก็ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทค่ะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ 1,290 บาทจ้าเนี่ยค่ะ มีของขวัญของฝากของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะเนี่ยค่ะ รับเซตนี้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รับผ้าตัดเสื้อด้วยเนาะ รับเป็นผ้าตัดเสื้อด้วย แล้วก็รับเป็นผ้าถุงด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัดเป็นข้อเหลี่ยมข้อทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรดานะคะ คุณลูกค้าตัดได้เลยเนาะคุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะจะส่งให้กับคุณพี่ลำพึงนะคะ อยู่อำเภอโชคชัยค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ ถ้าคุณลูกค้านะจับซิ่นเป็นนะคะ คุณลูกค้านะนำไปใส่ได้เลยสบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปตัดเย็บเพิ่มเติมก็ได้นะนี่ค่ะ ใส่เป็นหน้านางก็สวยนะคะนุ่มจะจับเป็นหน้านางชายพกนะเดี๋ยวนุ่มจะจับเป็นหน้านางชายพกให้ดูนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่เราก็จับตรงเอวก่อนนะคะ หาเข็มกลัดก่อนนะ ใส่เข็มกลัดก่อนนะ นี่ค่ะจับตรงนี้นะคะแล้วใช้เข็มกลัดนะคะ กลัดตรงนี้ก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เป็นปมใหญ่นะคะเนี่ยค่ะนี่แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะจากนั้นนะคะพับด้านหนึ่งก่อนนะคะ พับด้านหนึ่งเข้าแบบนี้ก่อน พับเก็บก่อนนะคะ พับทีละหนึ่งส่วนนะ อันนี้จะเป็นหน้านางชายพกนะคะ นี่ค่ะจากนั้นนะคะสอดเข้ามาข้างในแบบนี้นะคะ มาด้านในนะคุณลูกค้าดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่มันก็จะเป็นชายพกขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่แหละที่เขาเรียกว่าชายพกนะคะคุณลูกค้านะจากนั้นนะคะเราก็จับหน้านางปกติอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกชายผ้าหนึ่งนะคะ อีกชายผ้าหนึ่งนะคุณลูกค้าค่ะเราก็จับเป็นหน้านางปกติได้เลยจ้า แนะนำไปนุ่งสดได้นะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าผ้านิ่มนะผ้านิ่มผิวทิ้งตัวมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถนำไปนุ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เวลาเราเก็บทรงตรงหน้านางนะคะคุณลูกค้าค่ะเนี่ย ทำแบบนี้นะเนี่ยติดเข็มกลัดนะคะเดี๋ยวเอานี้ใส่ก่อนนี่ค่ะเขาแบบตรงนิดนึงนะคะ นี่ใส่ไปแบบนี้ใช่ไหมคะตรงเนี้ย เก็บตรงนี้ค่ะใช้เข็มกลัดนะคะติดนะคะตรงนะคะเนื้อเข่านิดนึงค่ะเก็บทรงนะคะเก็บทรงผ้าถุงเนาะนี่ค่ะให้เป็นอยู่ทรงนะคะก็จะติดเข็มกลัดตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะคะเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็จะได้ผ้าถุงผ้าไทยเป็นแบบหน้านางใช้พกสวยๆนะคะมีผ้าหนึ่งผืนสามารถ adapt ใส่ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะใส่ได้หลากหลายทรงมากๆใส่ได้หลากหลายทรงมากๆเลยนะคะเก๋ๆสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะเพิ่มความหรูหราด้วยเข็มขัดได้เลยค่ะเพิ่มความหรูหราด้วยเข็มขัดได้เลยค่ะเข็มขัดชุบเงินนะคะเข็มขัดโรเดียมชุบเงินสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะราคาเส้นละ399 บาท ราคาเส้นละ399 บาทจ้า สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อได้นะคะเข็มขัดนะเส้นละ399จ้านี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลายหัวโบนะคะเข็มขัดหัวโบนะสวยๆเลยนะ ชุบเงินขาวนะคะเขาเรียก โรเดียมแข็งนะคะโรเดียมแข็งเลยนะ เข็มขัดร้านเรานะคะใช้เลือกนะคะเลือกที่แบบโรเดียมแข็งๆเลยนะอย่างดีให้เลยนะ นี่ค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหม ใส่ออกงานได้แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นอีกหนึ่งทรงนะซื้อผ้าไปหนึ่งผืนนะคะเราก็ไป adapt ใส่ได้เลยค่ะเราไม่ต้องไปตัดก็ได้นะถ้าเราไม่สะดวกตัดเราก็นะคะจับผ้าเนาะจับผ้าเป็นหน้านางอันนี้ก็จะเป็นขออนุญาตเรียกว่าหน้านางใช้พกนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอนะชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะนอกจากสั่งซื้อผ้าแล้วนะคะเราก็ยังมีเทคนิคดีๆทริคดีๆนะคะในการจับผ้าในการนุ่งซิ่นในรูปแบบต่างๆมานำเสนอให้กับพี่ๆในทุกๆวันด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ขอบพระคุณนะคะคุณพี่ลำพึงนะคะอยู่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาคุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่สั่งซื้อสินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ